ตอนนี้ร่างของคุณแตงโมนิดา แตงโมภัทริดาเดินทางมาถึงที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะแล้วก็ทางด้านของญาติก็ออกมาแจ้งกับสื่อมวลชนที่รออยู่ที่หน้านิติเวชโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า ภายในเดือนมีนาคมจะมีการจัด หรือว่าการประกอบพิธีทางศาสนานะคะซึ่งก็ พร้อมที่จะให้บรรดาแฟนคลับหรือว่าเพื่อนๆของคุณแตงโมนิดาเนี่ยเข้าร่วมในพิธีการประกอบพิธีทางศาสนาด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในช่วงที่ร่างของคุณแตงโมนิดาเนี่ยเคลื่อนมาถึงที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตลอดทั้งวันวันนี้นะคะที่สื่อมวลชนได้มีการเกาะติดสถานการณ์การค้นหาร่างของคุณแตงโมนิดาจนกระทั่งพบ ร่างของคุณแตงโมนิดาเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาจากนั้นก็มีการเคลื่อนร่างของคุณแตงโมนิดามาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่จะพิสูจน์หาข้อเท็จจริง ในการชันสูตรพลิกศพนะคะซึ่งต้องบอกว่าการเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ยในเวลาประมาณ 15:30 น.หลังจากนั้นไม่นานค่ะนางพนิดาศิริยุทธโยธินมารดาของนางสาวพนิดาแล้วก็นายดายศเด็ดจบนะคะพี่ชายก็เดินทางมาถึงแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มเพื่อนๆดาราคนสนิทด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณโมอามีนาพินิจนะคะคุณแอนนาคุณฮิปโปแล้วก็นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติกซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคนนี้สำคัญอยู่ในเหตุการณ์ในช่วงที่เกิดเหตุกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแต่ว่าวันนี้นะคะคุณกระติกเนี่ย มาด้วยก็จริงนะคะแต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆกับทางด้านของสื่อมวลชน นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติกบอกผ่านคุณต้นตะการมาบอกว่าขอเวลาสัก1 สัปดาห์นะคะในการที่จะพูดคุยออกมาเล่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่ว่าข้อกังขาต่างๆก็ยังคงเกิดขึ้นนะคะวันนี้คุณอิสรินก็ยังคงนั่งอยู่บริเวณภายนอกของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็จากการสอบถามคุณพนิดาศิรยุทธโยธินมารดาของคุณแตงโมก็บอกว่าการประกอบพิธีทางศาสนาคุณแตงโมนิดาจะมีขึ้นในวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคมนี้นะคะที่โบสถ์คริสตจักรแห่งความสุขสุขุมวิท 36แล้วก็ในวันที่ 14 มีนาคมที่คริสตจักรเมโทดิสต์คลอง 4 นะคะส่วนทางด้านของผลชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นคุณแม่บอกว่ายังไม่ทราบว่าผลเนี่ยจะออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อใดแต่จะฝากร่างของคุณแตงโมนิดาไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไปก่อนนะคะ นอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ยังได้สอบถามคุณพนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะว่าได้พบกับคุณกระติกหรือไม่แล้วก็มีการสอบถามเรื่องต่างๆหรือไม่นะคะคุณแม่ก็บอกว่ายังไม่ได้พบแล้วก็พร้อมที่จะพบกับคุณกระติกตลอดแต่ก็แปลกใจนะคะที่คุณกระติกเนี่ยไม่มาพบเลยแต่หากว่าคุณกระติกขอเวลา1 สัปดาห์เพื่อที่จะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดคุณแม่ก็บอกว่ารอได้เพราะว่าตอนนี้อยากจะรู้ความจริงเท่านั้นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการบริจาคร่างกายที่ ครอบครัวของคุณแตงโมบอกนะคะว่าคุณแตงโมเนี่ยเคยบอกว่าอยากจะบริจาคร่างกายเพื่อเป็นการกุศลล่าสุดเราสอบถามคุณแม่แล้วนะคะคุณแม่บอกว่าจากการ ตรวจสอบร่างกายของคุณแตงโมนิดา เบื้องต้นนั้นไม่น่าจะมีการบริจาคได้นะคะเพราะว่าร่างกายนั้นเสียหายทั้งหมดคุณ ดายศแล้วก็คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยก็บอกว่าแม้ว่าร่างกายของคุณแตงโมพนิดาจะไม่สามารถบริจาคเพื่อการกุศลได้แต่ก็เชื่อว่า ใจอันเป็นกุศลที่อยากจะบริจาคร่างกายให้ กับสาธารณะนั้นก็จะทำให้เธอนั้นได้ขึ้นสวรรค์แล้วค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ